สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอน ครูสุทิศา สนธิ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การแก้ปัญหา เรื่องที่สี่ ปัญหาหลายเป้าหมายตอนที่สอง ผลการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนแก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วน จากปัญหาที่มีเป้าหมายต่อเนื่องกันมากกว่าหนึ่งเป้าหมายได้ สอง นักเรียนเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนได้ นักเรียนทราบผลการเรียนรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลย วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนช่วยคุณครูทำกันนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม เรามาทบทวนทิศทางของลูกศรก่อน ทิศทางลูกศรนะคะ นักเรียนยังจำทิศทางลูกศรกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่าทิศทางลูกศรจะไปทางไหน ให้นักเรียนดูที่หัวลูกศรใช่ไหมคะ แบบที่หนึ่ง หัวลูกศรนะคะ ชี้ไปทางขวา ทิศทางลูกศรของเราไปขวานะคะ แบบที่สอง หัวลูกศรชี้ไปทางซ้าย ทิศทางลูกศรเราไปซ้ายนะคะ แบบที่สาม หัวลูกศรชี้ขึ้นข้างบน ทิศทางลูกศรเรานะคะ ขึ้นบน และแบบสุดท้ายแบบที่สี่ หัวลูกศรชี้ลงล่าง ทิศทางลูกศรของเรานะคะ นักเรียนลงล่าง นักเรียนเข้าใจทิศทางลูกศรทั้งสี่แบบแล้วนะคะ เราเริ่มไปทำกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง หนอนน้อยหาอาหาร ให้นักเรียนเติมลูกศรลงในช่องกระดานโปรแกรม เพื่อพาหนอนน้อยไปกินแอปเปิลนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทิศทางลูกศรทั้งสี่แบบที่อยู่ด้านบนนะคะ มาเติมลงที่กระดานโปรแกรมของเรา เพื่อพาหนอนน้อยของเรานะคะ ไปทานอาหารได้อย่างถูกต้องนะคะ เรามาดูที่กระดานโปรแกรมของเราช่องที่หนึ่งนะคะ เราจะเติมทิศทางลูกศรทิศทางที่หนึ่งคือ ไปซ้ายนะคะ ต่อไปช่องที่สองนะคะ ทิศทางลูกศรที่เราเติมคือขึ้นบนนะคะ และช่องที่สามนะคะ ทิศทางลูกศรของเราก็ขึ้นบนเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าหนอนน้อยนะคะ เดินตามกระดานโปรแกรมที่เราได้เติมทิศทางลูกศรเรียบร้อยแล้ว จะไปถึงอาหารหรือไม่นะคะนักเรียน ทิศทางที่หนึ่งนะคะ ไปซ้ายหนอนน้อยก็เดินตามช่องที่เราเขียนไว้เลยนะคะ ทิศทางที่สองขึ้นบน หนอนน้อยก็เดินขึ้นบนนะคะ และทิศทางที่สามนะคะก็ขึ้นบนนะคะ หนอนน้อยเราก็เดินขึ้นข้างบน สรุปว่าหนอนน้อยของเรานะคะ ไปถึงอาหารและได้กินแอปเปิลอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูได้จับหนอนน้อยมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เรามาดูทิศทางการเดินของหนอนน้อยนะคะ จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราก็นำลูกศรด้านบนนะคะ ลงมาเติมในกระดานโปรแกรมทีละช่องเลยนะคะ นักเรียน ช่องที่หนึ่งนะคะ ทิศทางหนอนน้อยก็จะเปลี่ยนจากซ้ายไปขวา และช่องที่สองนะคะ ทิศทางหนอนน้อยก็ขึ้นข้างบน และช่องสุดท้ายนะคะ ทิศทางหนอนน้อยขึ้นบน เรามาดูนะคะว่าหนอนน้อยนะคะ เดินตามทิศทางที่เราเติมลงในกระดานโปรแกรม หนอนน้อยจะไปกินแอปเปิลหรือกินอาหารได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูนะคะ ช่องแรกนะคะ หนอนน้อยเดินไปทางทิศขวา แล้วก็หนอนน้อยก็เดินขึ้นบน และสุดท้ายนะคะ หนอนน้อยก็เดินขึ้นข้างบน สรุปว่านะคะ หนอนน้อยได้กินอาหารเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับกิจกรรมที่หนึ่ง หนอนน้อยหาอาหาร นักเรียนพาหนอนน้อยกินแอปเปิลกันได้ไหมคะ ถ้าหนอนน้อยหาอาหารตามกระดานโปรแกรมที่เราช่วยกันเติมลูกศรไว้ได้ แสดงว่านักเรียนเข้าใจกิจกรรมมากขึ้นแล้ว เราไปกิจกรรมที่สองต่อเลยนะคะนักเรียน กิจกรรมที่สอง ผึ้งน้อยหาอาหาร ให้นักเรียนเติมลูกศรลงในช่องกระดานโปรแกรม เพื่อพาผึ้งน้อยไปหาน้ำหวานได้อย่างปลอดภัย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกิจกรรมที่สองกันนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ ทิศทางลูกศรนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่แบบ เดี๋ยวเราจะนำทิศทางลูกศรแต่ละแบบนะคะ ลงมาเติมที่กระดานโปรแกรมของเราเพื่อพาผึ้งน้อยไปหาอาหาร แต่ตอนนี้นะคะ มีอุปสรรค มีหมีนะคะ คอยทำลายผึ้งน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องหลบหลีกนะคะ หมีให้ดีๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเติมช่องที่หนึ่งกันนะคะช่องที่หนึ่งนะคะ ทิศทางแรกที่เราเติมคือไปขวา ช่องที่สองนะคะ ขึ้นบน และช่องที่สามขึ้นบนนะคะ ทีนี้เราจะพาผึ้งน้อยนะคะ เดินตามทิศทางที่เราเติมลงที่กระดานโปรแกรมนะคะว่าผึ้งน้อยสามารถไปทานอาหารได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะคะอ่ะผึ้งน้อยออกเดินทางแล้วนะคะ ไปขวา นะคะ ตารางโปรแกรมช่องที่หนึ่ง ต่อไปนะคะผึ้งน้อยขึ้นบนนะคะ และสุดท้ายนะคะผึ้งน้อยก็ขึ้นข้างบนเช่นเดียวกัน สรุปนะคะผึ้งน้อยสามารถไปทานอาหารได้อย่างปลอดภัย โดยผ่านอุปสรรคหมีคอยทำร้ายผึ้งน้อยไม่ได้นะคะ เพราะผึ้งน้อยเดินตามตารางโปรแกรมที่เราเขียนได้อย่างถูกต้องนะคะนักเรียน จากกิจกรรม สอง กิจกรรม เราสรุปได้ว่า หนึ่ง นักเรียนแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่จะต้องใช้สัญลักษณ์ลูกศรแทนคำสั่งให้ถูกต้อง เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย สอง เราเลือกเส้นทางจะไปยังเป้าหมายก่อน แล้วจึงเลือกสัญลักษณ์ลูกศรแทนคำสั่งแสดงลำดับขั้นตอนที่จะไปยังเป้าหมายนะคะนักเรียน ใบงาน ดี แอล ไอ ซี ที สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด วิธีการเข้าไปทำใบงานนะคะนักเรียน มีด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่ง นักเรียนเข้าผ่านลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code ในคำชี้แจง วิธีที่สอง นักเรียนเข้าผ่านลิงก์ที่คุณครูประจำชั้นส่งเข้าในกลุ่มไลน์ของนักเรียน นักเรียนเลือกวิธีการเข้านะคะ นักเรียนจะเข้าวิธีที่หนึ่ง หรือวิธีที่สองก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาใบงาน ดี แอล ไอ ซี ที สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด กันนะคะ หน้าตาใบงาน ดี แอล ไอ ซี ที สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้นักเรียนฟังนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเติมลูกศรลงในช่องตาราง เพื่อพาน้องใบหม่อนกลับบ้านอย่างปลอดภัย ระหว่างทางมีน้องฟันเหล็กคอยขวางทาง โดยเส้นทางกลับบ้านของน้องใบหม่อน มีทั้งหมด สี่ เส้นทางดังนี้ น้องใบหม่อนนะคะ จะต้องใช้เส้นทางทั้งหมด สี่ เส้นทางนะคะ มีด้วยกันเส้นทางสีแดง เส้นทางสีน้ำเงิน เส้นทางสีเขียว และก็เส้นทางสีดำ น้องใบหม่อนจะต้องใช้เส้นทางทั้งสี่เส้นทาง เพื่อเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ เราไปดูเส้นทางที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือเส้นทางสีแดง นะคะ นักเรียนเลือกลูกศรนะคะ ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม แถวนะคะ ด้านขวามือของนักเรียนจะเป็นเส้นทางนะคะ ที่อยู่ด้านบนคุณครูเอามาย่อให้อยู่ด้านข้าง เพื่อนักเรียนจะได้ดูทิศทางการเดินของแต่ละเส้นนะคะ แต่ละสีว่ามีทิศทางการเดินไปทางไหนบ้างนะคะ วิธีการทำนะคะ คุณครูทำข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกใช้ลูกศรทีละแถวนะคะ นักเรียนไม่สามารถที่จะเลื่อนข้ามลูกศรแต่ละแถวไป โดยที่ไม่เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ถ้านักเรียนเลื่อนหรือเลือกลูกศรผิดนะคะ ผิดแถวสมมุติว่าแถวที่หนึ่งนักเรียนไม่ใช้ นักเรียนมาใช้แถวที่สองหรือมาใช้แถวที่สามนะคะ มันจะทำให้การเดินของแต่ละช่องผิดไปนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลือกทีละแถวนะคะ เพราะจนฝ่าลูกศรที่เราใช้แล้วหมดไป เราถึงจะไปเริ่มแถวที่สอง แถวที่สามได้นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ คุณครูทำนะคะ เส้นสีแดงนะคะ ใบหม่อนจะต้องเดินขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ เราก็เลือกลูกศรแถวที่หนึ่งก่อนนะคะ เดินขึ้นข้างบน ต่อจากนั้นนะคะ ใบหม่อนก็เดินขึ้นข้างบนอีก เราก็เลือกแถวที่สองได้นะคะ เพราะแถวที่หนึ่งเราเลือกไปแล้ว พอขึ้นข้างบนอีกเสร็จนะคะ ใบหม่อนก็ใช้วิธีการเดินไปทางไหนคะ ไปขวา เราก็ต้องเริ่มแถวบนนะคะ ไปขวา พอไปขวาเสร็จ ใบหม่อนไปไหนต่อคะ ขึ้นข้างบน อ่ะ พอขึ้นข้างบนเสร็จนะคะ ใบหม่อนก็จะต้องไปขวาและขวาใช่ไหมคะ เราก็เลือกลูกศรแถวที่สองก็คือไปขวา และตัวสุดท้ายนะคะ ลูกศรสุดท้ายก็คือไปขวาตามนี้นะคะ เลือกทีละแถวนะคะ เริ่มจากแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามก่อนนะคะ นักเรียนเลือกครบแล้ว นักเรียนก็ไปทำข้อที่สองนะคะ เส้นทางสีน้ำเงิน แล้วนักเรียนก็ดูนะคะว่าใบหม่อนเดินทางเส้นสีน้ำเงิน จะต้องเติมทิศทางลูกศร เริ่มตั้งแต่ ทิศทางไหนก่อนนะคะ นักเรียนต้องเริ่มแถวที่หนึ่งก่อน แถวที่สอง และก็แถวที่สามนะคะ ต่อไปเส้นทางที่สามคือสีเขียวนะคะ นักเรียนก็ดูสีเขียว แล้วนักเรียนก็เลือกลูกศรเช่นเดิมนะคะ เลือกแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม ใช้ให้หมดก่อนนะคะ อย่าเลือกข้ามแถวนะคะ สุดท้ายเลยเส้นทางสีดำนะคะ นักเรียนก็ดูใบหม่อนเดินสีดำ เลือกลูกศรแถวที่หนึ่งก่อนนะคะว่าใบหม่อนจะต้องไปทางทิศทางไหนนะคะ อย่าเลือกสลับแถวนะคะ ไม่ฉะนั้นคำตอบของนักเรียนจะผิดนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบสี่ข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนกด finish นะคะ จำได้ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์ชื่อเล่นของนักเรียนลงไปนะคะ หรือชื่อ จริงของนักเรียน แต่ไม่ต้องพิมพ์นามสกุลนะคะ ถ้านักเรียนอยากทำเล่นเรื่อยๆ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะคะ อย่างเช่น นักเรียนทำรอบแรกแล้ว นักเรียนไม่พอใจหรืออยากเล่นอีก นักเรียนเพียงเติม หนึ่ง สอง สาม ไว้ข้างหลังชื่อนักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็กดส่งมาให้คุณครู อ่ารอบที่หนึ่งแล้วนะคะ นักเรียนดู นักเรียนอาจจะได้ เก้าเต็มสิบ ไม่ยังไม่ได้สิบ นักเรียนอยากเล่นอีก นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็ เติมลูกศรให้เสร็จทุกข้อเริ่มต้นใหม่อีกนะคะ แล้วนักเรียนก็กดส่งมาให้คุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ การกดส่งของนักเรียน นักเรียนก็อาจจะพิมพ์เป็นชื่อนักเรียนแล้วก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ คุณครูไม่ว่าแล้วแต่นักเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผู้สอน ครูสุทิศา สนธิ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า การแก้ปัญหา ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ